ๆกันดีกว่า โอ้ย เป็นของโปรดของชอบเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน ผู้ติดตามนะคะ ตอนนี้แชมกำลังจะเดินออกไปหน้าถนน เพื่อไปเจอกันกับพี่พงษ์นะคะ พี่พงษ์เนี่ยเป็น พี่นะคะคนไทยที่อาศัยอยู่ใน ยู เค ที่สนิทแล้วก็รู้จักกันตั้งแต่สมัยตอนแชมทำ Socialcam นะคะ พี่ก็เป็นเชฟอยู่ที่นี่ เวลากว่า ยี่สิบ กว่าปีอะเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ที่อังกฤษ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะ หลังจากที่พี่แกเพิ่งกลับมาจากไทย แล้วก็กักตัวครบ สิบ วันปุ๊บนะคะ ตรวจโควิดอะไรไม่มีปัญหาปั๊บเนี่ย ก็เลยนัดเจอนะคะ เพื่อมารับของฝากตอนแรกว่าเกรงใจมากนะคะ แต่ว่าพี่ พี่ก็อยู่ไม่ไกลอ่ะ อยู่ใกล้ๆกันแถวบ้านฉันนั่นแหละ เออ ก็เลย นะคะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ของฝากจาก พี่พงษ์นะคะนี่ <laughs> ไม่ได้มีเวลานะคะ ที่ คุยกันเยอะนะ เพราะว่า ประกอบกับช่วงโควิดด้วยเพื่อนๆนะคะ พี่เขาเลย เอามาฝากนะอุตส่าห์ใจดี คิดถึงน้องถึงนุ่งเดี๋ยวก่อน ถึงบ้านแล้วจ้า ออกไปแค่ไม่กี่นาทีนี้เอง เดี๋ยวดูกันเพื่อนๆนี่ ในถุงนี้ขอบคุณค่ะพี่พงษ์น้องว่าพี่พงษ์ต้องดูคลิปน้องอยู่แน่เลยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับน้ำใจไมตรีที่มีให้น้องคนนี้เสมอนะคะ ท่านผู้ชมพี่พงษ์เนี่ยคือรู้จักกันมานานมากตั้งแต่สมัย Socialcam อะคิดดูกี่ปีอะนะ นานนะคะ นานมากแล้วอะโอ้ทุกครั้งอย่างเนี้ย อย่างตอนพ่อเสียอย่างเนี้ย พี่พงษ์ก็ฝากเงินทำบุญนะคะนู่นนี่นั่นนะโอ้เนี่ยแหละค่ะคือน้ำใจนะคะ น้ำใจของพี่น้องนะคะ ที่อยู่ต่างแดนเหมือนกันเพื่อนๆพี่น้องคนไทย นะ ไปไหนมาไหนเนี่ยก็มีของฝากมาฝากน้องเสมอ ดูดิ ครั้งที่แล้วว่าเออที่ไปกับน้องโจอาจารย์โจอะนะคะ ที่ฉันเคยถ่ายคลิปอะ ปีที่แล้วนะคะ ที่พี่พงษ์ทำขนมจีนน้ำยามาให้กิน อร่อยมากเพื่อนๆเพราะพี่พงษ์แกเป็นเชฟไงนะเออแล้วเป็นเชฟโรงแรมดังนะคะ โรงแรมสมัยก่อนนะเพื่อนๆมีอยู่คลิปหนึ่งนะคะ ที่ฉันเอ่อสัมภาษณ์พี่พงษ์เกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์ทำงานนะคะ แล้วฝีมืออาหารพี่พงษ์อร่อยมากค่ะนะคะ อร่อยจริงๆ อร่อยอร่อยนะคะ นี่ดูสิพี่พงษ์อะไรมาฝากน้อง อ้า พี่พงษ์เอานี่มาฝากเป็นกล้วยเพื่อนๆอ่ามาดูกันต่อนะคะ ก็เอ่อได้นี่มา มาสพี่พงษ์ให้มาสน้องนะคะ ปกติมาสเนี่ยที่อังกฤษเนี่ยถ้าเป็นร้านถ้าจะบอกไปร้านอีร้านข้างๆเนี่ยเออร้านแขกเนี่ยขายชิ้นละตั้งหนึ่งปอนด์นะคะเพื่อนๆชิ้นละสี่สิบบาทอะคิดดูพี่พงษ์ให้น้องมาห้าสิบชิ้นนะเออ ขอบคุณค่ะพี่พงษ์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่เลย สะดวกสบายเพื่อนๆนะติดบ้านนะ ปกติฉันก็ใช้มาสที่แบบว่าเป็นมาสเออถอดแล้วก็ซักนะคะ เหมือนที่ฉันใช้อยู่อ้า อ้า <laughs> มีมาสผ้าด้วย โอ้ยชอบอันนี้อ่ะ โอ้ยชอบอันนี้น่ารักอ่ะ เก๋ไม่เหมือนใครอ่ะทศกัณฐ์ นี่ เก๋มากแล้วลายกุชชี่นะคะ เก๋เก๋เก๋ ตอนนี้เรามีมาสเยอะมากเลย แล้วก็อะไรอีกอ้า น้ำพริกกากหมูค่ะ น้ำพริกกากหมูอุ้ยน่ากินน่ะ น่ากินมาก น้ำพริกกากหมูกินกับข้าวสวยร้อนๆนะ แซ่บนัวเพื่อนๆหุงข้าวสวยๆ ไข่ต้มเนี่ย โอ้ยแซ่บหลายค่ะ ต้มไข่แซ่บหลายน้ำพริกกากหมู ขออนุญาตเปิดนะจ๊ะ อ๋อ อ๋อ กินหอม อ๋อ เดี๋ยวดู อืม เออฟินมาก เออแซ่บหลาย แซ่บหลายแซ่บลืมจ้า อืม อร่อยมากจริง อันนี้เป็นครัวสวนแก้วเพื่อนๆจ๋า อร่อยหลุดโลก โอ้ยอร่อย อร่อยอันนี้อร่อย ขอบคุณค่ะพี่ อันนี้อร่อยจริงๆน้องชอบ อืม อืม นี่เพื่อนๆจะให้ดูนี่ดูใกล้ๆกันดีกว่า โอ้ย เป็นของโปรดของชอบเพื่อนๆ แล้วพี่พงษ์ทำเองอ่ะ มีมะพร้าวด้วยนะคะ คือหอมมาเดี๋ยวจะกินให้ให้เพื่อนๆได้ดูกัน อ๋อขนมเทียนขนมเข่งเพื่อนๆจ๋า อันนี้เป็นเทียนนะ เป็นไส้ขนมเทียนเพื่อนๆ อุ้ยมีไม้กล่องไม้กัดด้วยเพื่อนๆจ๋า นะ นี่เป็นขนมโปรดเราเลยนะ ตอนเราอยู่เมืองไทยอ่ะ พวกขนมเข่งขนมเทียนอย่างเนี้ย อืม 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 อร่อยมาก เอาไปนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเวฟดีกว่า เวฟดู โห รสชาติแบบไทยเลยเพื่อนๆ อร่อย เดี๋ยวเวฟนะ กินพร้อมกาแฟเนสเปรสโซ่ค่ะ เนสเปรสโซ่นะจ๊ะ สตาร์บัคของเราค่ะ นี่เลย อร่อยมากฟินมากขนมเทียนขนมเข่งกินกับกาแฟร้อนๆ อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ มีหลายยี่ห้อมากนะคะเพื่อนๆจ๋า ของเนสเปรสโซ่เองก็มีนะของ Starbucks ก็มีของยี่ห้อนี้ก็อร่อย สั่งมาร้อยแคปซูลนะคะ เมื่อวานหนึ่งร้อยชิ้นหนึ่งร้อยอัน สั่งมาเยอะมาก ติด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 นะคะ บ้านนี้ติดจัดนะจ๊ะ กินกาแฟค่ะ กาแฟร้อนๆนี่ อร่อยชอบ หอมมากดูดิ สะดวกสบาย โทรหาแม่ดีกว่า บอกว่าได้กินแล้วนะจ๊ะหนมเทียนหนมเข่ง ดูหนมเข่งดิดูหนมเข่งดีกว่าเพื่อนๆ อืม ฮัลโหลแม่
เออว่าไงลูก
พี่พงษ์แก แกทำหนมเทียนหนมเข่งมาฝากลูก
อ๋อไหว้เจ้าไหว้เจ้า
ของโปรดเลยแหละ ไม่เจ้าเนี่ยแหละ เจ้า เจ้าเนี่ยกินเอง
ตรุษจีนตรุษจีนเออตรุษจีน
อร่อยมาก
เออใช่
เพราะว่าพี่แกเป็นเชฟไง
อร่อย
พี่แกเป็นเชฟ เลยไม่ได้คุยกันเยอะ เพราะว่า เพราะว่าแกต้องแก
เออ
แกต้องรีบเอาของไปฝากคนอื่นด้วย
ใช่
อืม
เดี๋ยวมันจะเสียเลยนะ
อืม อร่อยมากไม่พี่แกเพิ่งทำ ทำเมื่อคืน
ไม่ต้องรีบไปให้เขาไงจะได้อร่อย
อืม <laughs> อืม อร่อยมาก ฟินมาก อ๋อแม่ฟินมาก อร่อย เพราะว่าเราไม่ได้กินนานแล้วปีที่เราก็ไม่ได้กลับไทยใช่ไหม
ใช่มันก็อยากอะอร่อยอะ
อร่อยดิ
มันก็เป็นเชฟมันก็เดี๋ยวนี้ลูกน้องขิงก็พัฒนาอร่อยทั้งนั้นในเป็นเมืองไทยก็เหมือนกันก็พัฒนาหมดถ้าเกิดจะขายเหมือนเดิมๆอยู่ขายไม่ออก
อืม อร่อย มีไส้มะพร้าวด้วยแม่
พัฒนาใหม่หมด อืม
อืม
พัฒนาใหม่หมด
อือหือ
อืม
แป้ง อือหือ
อืม
อืม อืม อร่อย
อืม
อืม อืม อืม ฟินมาก กินกับกาแฟแม่
เอออร่อย
อืม กินกับกาแฟร้อนๆจ้า อืม โอ้ย
อืม
กาแฟดำนะ
อืม
แก้วของ แก้วของมาฝากเยอะเลย พี่พงษ์เอาหน้ากากมาให้ด้วยกล่องหนึ่งหน้ากากอนามัย
เออก็ดี
พี่น่ะ พี่แกน่ารัก น้ำ
ขายอะไร
มีน้ำใจเสมอ พี่พงษ์แกเป็นคนดีมาก
อืม
อืม <laughs> มีน้ำพริกกากหมูด้วยลูกชอบ น้ำพริกกากหมูของโปรด แล้วก็มีกล้วย กล้วย กล้วยอบแม่มาจาก มาจากสวนแก้ว วัดสวนแก้วหรือเปล่า สวนแก้วนี่คือวัดสวนแก้วปะ อืม เดี๋ยวแกะกินนะ แกะกินให้พี่พงษ์เห็นเลยนะฮะ อืม อันนี้ก็อร่อย อร่อยมาก ถ่ายรูปส่งไปยั่วพี่ตักหน่อย ว่าจะลดน้ำหนักลดไม่ได้แล้วค่ะ อร่อยมาก
อืม
อืม
กินแหลกนะ
โอ้ยแม่ของไทยๆอ่ะที่มันไม่ได้กินนานอ่ะแม่เข้าใจปะ
มันอร่อยด้วย
อืม
อร่อย
เชฟไทยทำให้เลยอ่ะ อืม สุดยอด อร่อยมาก
อืม
เหลือแบ่งไว้ให้ทอมชิมด้วย
ไปทำจิกค่ะ
<laughs> มันไม่ค่อยกินขนมไทยๆหรอกไอ้ทอมอ่ะ
เออเห็นว่างั้นนะ
มันไม่กินมันไม่ชอบขนมไทยมันชอบขนมฝรั่งไอ้ทอมอ่ะ
อืม นี่
อืม อ๋อฟินฟินเพื่อนๆ ฟินมากค่ะ finale เลย เอาไว้เหลือแบ่งให้เชฟทอมให้เชฟทอมชิมนะฮะแต่ว่าถ้านางไม่กินเดี๋ยวทำกินหมดเกลี้ยง อืม ฟินค่ะวันนี้มีความสุขมากที่ได้กินขนมเทียนขนมเข่งเพื่อนๆดูสิ นะขนาดไม่ได้กลับไทยก็ยังได้กินนะคะขอบคุณมากนะสำหรับ ขนมให้น้องนะคะพี่พงษ์
ขนมเข่งลอยมา ลอยมาสู่ปากฉัน
เพลงอะไรแม่ <laughs> เพลงอะไรขนมเข่ง ขนม
เมื่อวันเด็ก
เข่งแม่จำสมัยตอนที่ลูกเด็กๆได้ไหมที่มีที่มียายขายเลไลกระเทยที่ขายเลไลอ่ะยายเลไลอ่ะ
เออ
ร้องอะไรแล้วนะเลไลไหมจ๊ะ
อะไรมาเลยจ้า
เป็นกระเทยใช่ไหมแม่แกเป็นกระเทยใช่ไหมยายคนนั้นน่ะ
เออกระเทยแก่
แม่เราแม่เราสม
ตายแล้วมั้งแบบ
ตายแล้วแหมถ้าไปอยู่ก็เป็นร้อยปีละมั้งแม่ ตั้งแต่ลูกยังเล็กๆแกก็แก่มากๆแล้วว่ะ
ใช่ แก่ อืมแกขยันทำมาหากินนะ
อืมอ๋อแกเป็นแกเป็นคนในกรุงเทพเลยป้าหรือว่าอะไรยังไง
ไม่รู้แก
หรอ
แกก็ขาย
ลูกแม่ลูกยังจำได้เลยสมัยก่อนน่ะที่ที่เราที่เห็นที่แม่หรือพ่อเล่าให้ลูกฟังว่าสมัยก่อนยังมีทันพวกที่เคยอยู่ในวังมาก่อนวังเทเวศตรงนั้นน่ะรับใช้วังเทเวศสมัยก่อนน่ะ
อืม
ใช่ป่ะพอเขาออกมาแล้วก็มาทำขนมขนมขายสมัยตรงนั้นน่ะเลไลไหมจ้า อ๋อเลไลมาแล้วจ้า เสียงแบบนี้นะแม่เนาะเลไลมาแล้วจ้า <laughs> โอ้ยพูดแล้วก็ขนมเลไลลูกก็นึกไม่ออกแล้วว่าหน้าตามันเป็นยังไงมันนานแล้วมันไม่ได้กิน
นานเลย
สมัยก่อนสมัยก่อนนะแม่เนาะมันจะมีขนมเยอะแยะเลยขนมขี้หนูอะไรแบบเนี้ยที่มันโอ้ยนึกถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะ เดี๋ยวนี้หากินยากละของแบบเนี้ย
เจ้ามันจะกินเป็นขนมฝรั่ง
อืมเดี๋ยวนี้เป็นขนมฝรั่งหมดละ
เดี๋ยวนี้ขนมฝรั่งมันตีขนมไทยถ้าไม่ปรับปรุงนะตายลูกเดียวแต่ขนมไทยก็ปรับปรุงนะเขาปรับปรุงอร่อยเดี๋ยวนี้ก็
เดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงแม่อร่อยอืม
เออ ใหม่หมดเลยขนมไทยๆก็อร่อย
<laughs>
เดี๋ยวนี้เห็นคล้ายๆมันทำคล้ายๆตะโก้เลยนะมันหอยนั่นใสๆแล้วใส่ไส้ไว้คล้ายๆตะโก้เลยมันทำอร่อย
มันการพัฒนาไงมันต้องมีการพัฒนาแม่
ตลาด มาทำก็จะทำ
เอาจริงๆอ่ะลูกลูกอ่ะชอบบรรยากาศเก่าๆสมัยก่อนนะบางยี่ขันมากกว่ายุคกรุงเทพยุคปัจจุบันอีกเนาะ
ไม่มีแล้วบางทีไก่มันเลื้อยออกหมดแล้ว
เออไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ความเดี๋ยวนี้ความทรงจำเก่าๆมันเป็นแค่ความทรงจำไปแล้วทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดนะแม่เนาะกรุงเทพ อืม
ทอดมาแล้วจ้าไส้เดือนทอดมาแล้วค่ะ
กิ้งกือมาแล้วค่ะกิ้งกือ
กินก็ไม่ได้ไฟมันอยู่ในกองขี้ไฟเลย
<chuckles> เป็นในนี่เหรอเพลงอันนั้นน่ะหนูดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นม
กินก็ไม่ได้
หกโรงเรียนบ้านหนองใหญ่
อืม พ่อแม่ทำไรทำนาส่งย้อยมาเล่นมาหายไหลดาวเล็กดาวเล็กดาวสวย
ดาวสวยดาวเลิศดาวเด่นคนมันสวยทำอะไรก็เด่นก็เลยถูก present ให้เป็นดาวมหาลัย ไปละค่ะ <chuckles>